สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้าที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็คอยมาฟังป้าเดือนเมามอยอยู่สู้คลิปคอยพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอ่อวันนี้เนาะนะคะป้าเดือนก็จะเล่าเรื่องเมียฝรั่งอีกตามเคยเนาะนะคะ เพราะว่า <coughs> การที่เรามาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยหลายๆคนก็คิดอยู่แล้วล่ะว่าเราอยู่ดีมีความสุข เพราะว่าเมืองนอกอ่ะได้ เป็นมาดามเมียฝรั่งต้องร่ำรวยกันทุกคนไป แล้วก็จะต้องมี สถานภาพที่ดีที่หรูหราอะไรอย่างนี้นะคะหลายๆคนคิดแบบนั้นเนาะแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันกลับตรงกันข้ามเนาะ มันเป็นบางคนเท่านั้นนะคะมันไม่ได้ทุกคนไป เพราะว่าทุกๆคนอ่ะมีทางเดินต่างกันนะคะป้าเดือนเคยบอกแล้วนะคะว่ามันมีทางเดินต่างกัน พอป้าเดือนเล่าไปแล้วก็อย่าไปเปรียบเทียบเป็นชีวิตของตัวเองนะคะเพราะว่าป้าเดือนเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่าอ่า คนเรามีชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนาะนะคะทีนี้ เธอก็แต่งงาน มาอยู่เยอรมันนี่แหละเธอ กับแฟนเธอพร้อมที่จะแต่งงานกัน จะดำเนินการ ขอแต่งงานนะคะแต่ทีเนี้ยก็รู้กันอยู่ว่าการที่เราเป็นคนต่างชาติแม่สามีไม่ปลื้มอยู่แล้วแม่สามีไม่เคยปลื้มสะใภ้หัวดำเลยนะคะ ทีนี้ วันแต่งงานของเธอก็มาถึงเธอจะต้องไปแต่งงาน แม่สามีก็มาแขวะกระแนะกระแหนเธอว่าเธอจะอ่ากับแย่งลูกชายเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีเรื่องกันเธอโกรธให้แม่สามีเป็นอย่างมากเลยวันนั้นเธอก็เลยตัดสินใจไม่ไปแต่งงานไม่แต่งงานล้มเลิกงานแต่งวันนั้นเลยนะคะนี้จะทำยังไงได้ล่ะงานแต่งเธอเป็นคนล้มงานแต่งของเธอเองแล้วทีนี้แม่สามีเขาก็ได้ใจสิเขาก็ดีใจที่งานแต่งล้มเลิกกันไป โดยที่ลูกชายเขาก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับเธอเนาะทีนี้ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วทีนี้ อยู่มา กันหลายปี โดยที่ไม่ได้แต่งงานกันนะคะเขาอยู่กันหลายปีเลยแหละโดยที่ไม่ได้แต่งงานกัน ฝ่ายหญิงก็ทนงตัวว่าตัวเองถึงไม่ได้แต่งงานเธอก็อยู่ได้ในประเทศนี้เพราะว่าอ่าอย่างน้อยๆเธอก็มีวีซ่าอยู่ในประเทศนี้โดยที่ไม่ต้องแต่งงานแล้วเธอก็คิดในใจตลอดว่าว่าเธอเอาชนะแม่สามีได้ เพราะเธอ ไม่ต้องการให้แม่สามีมาข่มเธอถ้าแม่สามีเขาไม่ต้องการให้ลูกชายเขามาแต่งกับเธอเธอก็ไม่ยอมแต่งเหมือนกันแต่เธอก็อยู่ด้วยกันนะคะแต่ทีเนี้ย การที่ เราทำอะไรเพื่อสาแก่ใจตัวเราเองเนี่ย มันเป็นการดีแต่เฉพาะตอนนั้นใช่ไหมล่ะคะแต่ต่อไปในภายภาคหน้าน่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ ถ้าเราไม่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน กับคนที่นี่ สิทธิ์ต่างๆของเราน่ะไม่มีเลยนะคะสิทธิ์ต่างๆของเราไม่มีสมบัติของสามี ก็คือของสามี สมบัติของเมียก็คือของเมียนะคะอันนี้เป็นแบบนี้เราจะไม่มันจะไม่รวมกันแต่ ถ้า เกิดว่า สามีเป็นอะไรไปในภายภาคหน้า คุณจะไม่ได้รับเงินเกษียณนั้นเลยนะ คุณจะไม่ได้รับเงินเกษียณนั้นเลยนอกจากว่าเขาอาจจะมีสมบัติแบ่งไว้ให้หรือว่าเหลือไว้เหลือไว้ให้อะไรเงี้ยเขาทำพินัยกรรมเอาอะไรเอาไว้ให้เรานะตรงนั้นน่ะเราจะได้นะคะแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเอาไว้เลยเราก็จะไม่ได้คือเขาจะได้ก็คือว่าญาติพี่น้องของเขาเอาไปนะคะป้าเดือนคิดว่าเป็นอย่างนั้นที่ป้าเดือนเห็นมาเป็นแบบนั้นหลายคนเนาะนะคะแล้ว ทนายเองเขาก็บอกอยู่ว่า ถ้าเป็นคนเยอรมันด้วยกันเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดว่าสามีเสียชีวิตไปก่อนแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคน หัวดำอย่างเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าสามีเสียชีวิตลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าสามีอาจจะทำพินัยกรรมเอาไว้ให้ก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นเอง เพราะเขาคิดว่าเขากดขี่หรือเขาแย่งชิงเอาได้เขาคิดอย่างนั้นนะคะทนายเองก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีอะไรให้ไป ทำพินัยกรรมซะนะคะอันนี้พินัยทนายความแนะนำเองเนาะนะคะทีนี้ ตัวเธอเองก็หยิ่งเหลือเกินเธอไม่ยอมไปเธอไม่ยอมทำ พินัยกรรมแล้วก็เธอก็ไม่ยอมที่จะแต่งงานทั้งที่สามีก็ไม่ ละ ล้มเลิกงานแต่งนะเขาก็พูดอยู่ตลอดเวลามาเราแต่งกันเถอะเราไปแต่งงานกันเถอะฉันหวังเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าฉันเสียชีวิตไปในวันข้างหน้านะฉันจะได้ได้เงินเกษียณของฉันแล้วเธอก็จะได้มีเงิน มีอยู่มีกินและเมื่อฉันไม่อยู่แล้วอ่ะใครจะดูแลเธอในเมื่อเราไม่มีลูกด้วยกันแต่ผู้หญิงน่ะเขามีลูกมาแล้วนะคะเขามีลูกมาแล้วและลูกเขาก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ลูกเขาก็อยู่ที่เมืองไทยนะคะ แต่ผู้ชายน่ะเขาก็ยังไม่มีลูกทีนี้เขาก็เกิดห่วงเมียขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยเมียเขาจะอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะทีนี้เมียก็มาไม่สบายหนักหนักมากไม่สบายหนักมากเลยแต่ แต่เธอก็หายสบายดีกลับมาเหมือนเดิมเนาะเธอก็ไม่เป็นอะไรแต่อยู่มาไม่นานทั้งที่สามีเขารู้ว่าอาการดีมีสุขภาพที่ดีอะไรประมาณนั้นน่ะไม่เคยนึกเลยว่าเขาจะไม่สบาย ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาป่วยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอยู่ดีมีความสุขมากเลยนะ แล้วทีนี้เอ่อป้าเดือนก็เห็นเนาะว่าเขาไม่มีอะไรไปวัดไปวาก็เจอกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้อยู่มาได้ไม่นาน มาได้ข่าวว่าเอ้า สามีเขาเสีย แล้วป้าเดือนก็ฮะ สามีเขาเสียเหรอ เสียได้ยังไงเนี่ยเมื่อเขาออกจากสุขภาพดีเมียเขาอีก ที่สุขภาพไม่ดีป่วยอดอิดอดออดอยู่ก็บอกสามีเขาเสียแล้วเขาเป็นหลายโรคมากแต่เขาไม่เคยบอกใครเลย เป็นทั้งความดันเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งโรคหัวใจแล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างที่รุมเร้ากันอยู่ในตัวของเขาเองแล้วเขาไม่เคยบอกใครแล้วเขาก็ไม่ไปหาหมอบอกอ้าว ทำงี้ได้ไงอะ แล้วใครจะรู้อะว่าเขาเป็นอะไรในเมื่อเขาไม่ไปหาหมอเขาไม่ไปเอายามากินแล้วเขาไม่ได้รักษาตัวเองไม่ดูแลตัวเองอ่ะ แล้วทำไมคนเป็นเมียไม่รู้เหรอก็ถามเมียเขาก็บอกว่าไม่รู้เขาก็ไม่รู้เพราะเขาไม่บอกแล้วเขาก็ไม่ไปหาหมอ เอ้าทำไมทำอย่างนั้นนะในเมื่อเราก็เสียเงินค่า ประกันไปแล้วอ่ะประกันหมอประกันเจ็บป่วยไปแล้วเราก็ไปหาหมอเราก็ไปหาฟรีเราก็ไม่ได้เสียตังค์ทำไมไม่ไปหาหมอก็บอกไม่รู้เขาไม่ไปหาหมอแล้วทีเนี้ยอ่าพอเย็นนั้นมาน่ะอ่าที่เวลาเสียมานะเขาก็ไม่ได้เสียที่บ้านหรอกเขาก็ไปเสียอยู่อีกที่หนึ่งที่เขาไปเที่ยวกันว่างั้นอ่าแล้วทีเนี้ยอ่าไปเรียกรถมาก็ไม่ทันแล้วเขาก็ช็อกไปแล้วอ่าเขาก็เลย ไม่อยู่เขาก็เลยเสียไปเขาก็ว่างั้นเนาะบอกอ้าวแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อ้าวแล้วแล้วเมียเขาว่าไงก็ตกใจกันหมดอะจะเป็นยังไงได้ก็เสร็จแล้วก็ทำงานศพกันเสร็จหลังจากงานศพเสร็จแล้วทีนี้เรื่องเงินสิทีเนี้ยเพื่อนๆจ๋า เมียไม่มีสิทธิ์ในพินัยกรรมนั่นเลยเมียไม่มีสิทธิ์เลยเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้นี่แหละป้าเดือนอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนอยากกับบอกกับสาวๆทุกคนนะคะอย่าคิดว่าทะเบียนสมรสไม่มีความหมายนะคะแต่ถ้าเราอยู่ที่นี่นะคะโอเคเพื่อนๆพูดถึงว่าเมืองไทยนะป้าเดือนไม่รู้เพราะไม่เคยจดที่เมืองไทยเนาะ ที่นี่ถ้าไม่มีทะเบียนสมรสจริงอยู่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราอาจจะอยู่ดีมีความสุขละมีสถานภาพที่ดีละนะคะแต่ถ้าสามีคุณเสียชีวิตไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละปัญหาเกิดแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นเมียในทะเบียนสมรสคุณไม่มีสิทธิ์ นอกจากว่าเขาจะเขียนพินัยกรรมเอาไว้ให้เท่านั้นเองคุณถึงจะได้แล้วทีนี้เงินล่ะหายไปไหนหมดล่ะ เงินก็ไม่ได้และแทนที่ว่า เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เรายังอยู่เรายังจะได้เงินเกษียณของสามีนะคะเพราะว่าถ้าสามีเกษียณแล้วเนี่ยเราเป็นภรรยาเรายังมีชีวิตอยู่เงินเกษียณของสามีก็จะตกมาเป็นของเมียแต่ไม่ได้ไม่เต็มเนาะก็ยังดีอ่ะเพราะเราจะได้มีอะไรอ่ะที่อะไรอ่ะต่อชีวิตให้กับเราไปอีกได้อ่ะเนาะนะคะแต่ทีนี้นะเมื่อเธอไม่ได้จดทะเบียนสมรสเงินเกษียณเธอก็ไม่ได้ เธอก็อาจจะได้เงินสักก้อนหนึ่งที่เขามีไว้ให้เนาะแต่ทีนี้เงินก้อนนั้นมันก็อาจจะหมดไปแต่เงินเกษียณมันไม่มีวันหมดนะคะถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เงินนั้นก็จะยังอยู่กับเราตลอดไปจนกระทั่งเราเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะนะคะอันนี้นี่แหละป้าเดือนอยากจะบอกให้สาวๆทุกคนนะคะอย่าคิดว่าทะเบียนสมรสนั้นนะไม่มีความหมายอย่าหยิ่งอะไรทั้งที่เราเอ่อ ไม่รู้นะคะ ความหยิ่งผยองของเราเนี่ย มันจะต้องถูกกาลเทศะนะคะ ไม่ใช่ว่าสามีรักเราเออเราต้องการอะไรเขาก็ให้ ใช่เขาต้องเราต้องการอะไรนะเขาให้จริง แต่เมื่อเขาเสียไปแล้วน่ะ เราต้องการอะไรนั่นน่ะ สิ่งนั้นน่ะ เขาให้เราไม่ได้เลยนะคะ เขาไม่มีให้เรานะคะ ลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้เนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอืออย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะบ๊าย